เก๋งผ่อน 3,000 กระบะผ่อน 5,000 7ที่นั่งผ่อน 6,000 นะครับพี่ก็เลี้ยงให้เลยครับ วันนี้ผมจะพามาชมกองทัพกระบะแล้วกันครับ ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทนะครับ กับสามเหลี่ยมออโต้สาขาขอนแก่นนะครับ การันตีศูนย์ให้ทุกคันครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับมานะครับ รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับพี่สโลแกนของเรานะครับ ไปออกไม้ตโลมาหาผมได้ตัวท็อปไปขับครับ ซื้อตัวท็อปในราคาเพียงแค่ราคาตั๋วเริ่มต้นนั่นเองนะครับ มานะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนละกันเปิดจากตัวท็อปอีกสักหนึ่งคันครับนี่ฮะกระบะแคปเป็น Isuzu 1.9 X Series นะครับ พร้อมที่สำคัญครับพี่ลูกค้ากลุ่มหัวใจเข้ามากดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ก็จะมีชุดแต่งให้แบบนี้ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ เป็นไฟหน้า stealth แบบนี้เลยนะครับ มีสเกิร์ตให้มีแม็กให้นะครับ รอบคันนะครับ คันนี้นะ ออกใหม่ประมาณ 7-8 แสนนะครับ วันนี้เหลือเป็นแค่ 4 แสนกว่าบาท และผ่อนประมาณ 7,000 กว่าตลอดสัญญาด้วยนะครับ มาคันต่อไปพี่นะครับ4ประตูนะ ถ้า4ประตูออกใหม่ก็ 8 นะ ประมาณนี้ครับ โปรลด 50% ครับพี่ ออกใหม่ 8 วันนี้เหลือ 4 แสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ออกรถเพียงแค่ 10 บาท ไม่ต้องดาวน์เป็นแสน ไม่ต้องผ่อนเป็นหมื่นนะครับ มาหาผมวันนี้เหลือ 4 แสนกว่าบาท ผ่อนประมาณ 7,000 กว่า ตลอดสัญญาออกคนเดียวซื้อคนเดียว ไม่ต้องค้ำอย่างที่บอกครับ แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะครับ แบบนี้เลยฮะ สวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วย ถ้าชอบคันนี้แคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ @222A นะครับเรียงเลยครับมาคันต่อมาครับพี่ออกไปเท่าไหร่700,000กว่าบาทแคป วันนี้เหลือ 300,000กว่าบาทนะครับผ่อนประมาณ 6,000 กว่าตลอดสัญญานะตัวนี้อย่างที่บอกครับพี่ถ้าอยากได้แม็กแต่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะแถมแม็กให้อีก 1 ชุดนี่สวยๆนะครับกระจังหน้าโครเมียม เป็นแบบตัดบีไฟตัดหมอกครบนะครับ อย่างที่บอกนะครับของ Toyota Revo เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ใครชอบก็จัดมา แต่ใครได้เป็นแบบขับ4สายใหญ่ขึ้นมาผมก็มีให้ 1 คันครับ ตัวท็อป V-Cross นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ออกใหม่ล้านกว่าครับ วันนี้มาหาผมเหลือเป็นแค่ 900,000 กว่าบาทด้วยนะครับ ใครชอบคันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับพี่ 900,000 ไม่พอครับนำแบงค์10มารับส่วนลดอีก 100,000 เหลือ 800,000 นะครับ คันนี้ก็ได้ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้ไปขับนะครับ V-Cross นะ ไม่ธรรมดานะครับ กระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีไฟเลี้ยว มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวดูรอบคันนิดนึงครับ ได้แม็กตัวท็อปไปขับนะฮะ สวยๆเลยแม็กอลอยโรงงานนะครับ พร้อมกระจกเลี้ยวเนี่ยจะมีไฟ LED เป็นไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูภายในนิดนึงครับ มี central lock นะครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control หน้าจอสัมผัส และได้เบาะหนังไปขับด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ มีเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะ ปรับไฟฟ้าได้นะครับ สวยๆนะใครชอบตัวท็อปก็คันนี้จัดไปครับซื้อในราคาตัวกระบะ4ประตูเริ่มต้นแล้วกันครับ 800,000 กว่าบาทนะครับ ถัดมาครับนี่ฮะหน้าใหม่เลยครับ Ford Ranger นะครับเป็นNew Gen ต้องเป็นบอกว่าเป็นตัวหน้าใหม่โฉมล่าสุดแล้วนะครับเป็นไฟหน้าตัว C แบบนี้โอ้โหเป็นไงสวยๆนะครับกระจังหน้าน้ำเงินดำตัดกันสวยนะตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับกดหัวใจเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ผมก็จะมีชุดแต่งให้เหมือนกันครับคันนี้แต่ง roll bar เหล็กให้นะครับพร้อมสติกเกอร์ให้อีกรอบคันด้วยนะครับสวยๆแบบนี้สติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับแล้วก็มี roll bar เหล็กให้ เหล็กแท้นะพี่โอ้โห นะครับ ไม่ธรรมดาชุดแต่งก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ และที่สำคัญครับออกรถ10 บาทนะแล้วก็ผมส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมานะครับผมมีเจ้าที่นะครับไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะครับไม่สะดวกมาผมมีส่งสไลด์ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงรถทุกคันการันตีศูนย์เข้าศูนย์ใกล้บ้านได้นะครับไม่ต้องห่วงนะ ซื้อรถกับผมสบายใจได้นะครับการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์รับประกันศูนย์ทั่วประเทศนะครับ ถ้า Ford อยากได้4ประตูตัวท็อปขึ้นมาตัวนึงก็ตัวนี้เลยนะครับขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้เป็นตัว Wildtrak นะออกใหม่ล้านกว่าครับพี่ วันนี้โปรลด 50% นะเหลือ 500,000 กว่าบาทและลูกค้ามีแบงค์10อีกนะครับนำมารับส่วนลดอีกเหลือ 400,000 กว่าบาทได้ Wildtrak ขับ4เกียร์ออโต้ไปขับครับพี่นะคันนี้ถ้าผ่อนก็ประมาณ 7-8 พันไหมประมาณนี้นะครับขับ Wildtrak ผ่อน 7-8 พันออกรถ10 บาทมีที่ไหนนะฮะมีที่นี่ที่เดียวนะครับนี่สวยๆเลยนะครับเป็นตัว Wildtrak เครื่อง 3.2 6 สปีดนะครับเกียร์ออโต้นะสวยๆเลยเดี๋ยวข้างในนิดนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังกึ่งผ้านะครับนี่ถ้าตัว Wildtrak จะมีโลโก้ที่เบาะให้นะครับคำว่า Wildtrak สวยๆเลย สีส้มนี่ฮะโคตรแจ่มนะครับใครชอบคันนี้อย่าลืมครับพี่แคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ @222A นะไปต่อครับพี่ นี่4ประตูครับ อันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 ปี 2019 ครับคันนี้เอาไปเหลือเป็นแค่ 200,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 5,000 กว่าตลอดสัญญา4ประตูผ่อนเพียงแค่ 5,000 นะครับผ่อน 5,000 ดาวเท่าไหร่10 บาทจบครับ ผมส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด มี2สาขานะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นผมมีที่ขอนแก่นในเมืองขอนแก่นแล้วก็สาขาอีกที่หนึ่งก็คือกทมมีนบุรีนะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าลูกค้าใกล้สาขาไหนไปที่นั่นได้แต่วันนี้เรามารีวิวที่สาขาใหญ่ที่ขอนแก่นนะครับรถมีให้เลือก 400 ถึง 500 คันนะครับอยากดูคันไหนเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะหรือโทรมาสอบถามผมได้นะครับ 0951989916 นะครับอ่ะ มาอย่างที่บอกกับพี่ตัวท็อปนะครับก็ท็อปอีกสักหนึ่งคันนะครับออกใหม่1.7 ล้านตัวนี้ Ford Raptor นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะพี่นะ ออกใหม่นะ1 ล้านประมาณ1.7 ล้านนะครับ และยังไม่รวมชุดแต่งอันนี้ผมจัดรถ Wildtrak เอ้ยไม่ใช่รถ Raptor ให้พี่ได้เพียงแค่ 10 บาทนะครับ ออกรถ 10 บาท Raptor พี่ออกใหม่ดาวประมาณ 3-4 แสนนะครับผ่อน 20,000 กว่าบาทนะ ดาว 3-4 แสนผ่อน 20,000 กว่า มาหาผมวันนี้นะครับ พี่ออกรถเพียงแค่ 10 บาท ผ่อนไม่ถึง 20,000 ครับ ประมาณหมื่นกลางๆด้วยคันนี้นะครับ ราคาหายไปเยอะมาก เหมือนพี่ออกใหม่เท่าไหร่1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะ มาผมวันนี้หายไปเกือบเกือบล้านนะครับเหลือประมาณ800,000กว่าบาทครับ ตัวนี้จัดไปใครชอบครับ ซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับ ได้เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อไปขับด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวดูภายในนิดนึง สวยๆนะฮะ โอ้โห เป็นไงครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอสัมผัสเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีเกียร์ขับ4ให้ด้วยตรงนี้นะครับ ได้เบาะหนังไปนะครับ เบาะหนังกึ่งกำมะหยี่แล้วก็จะมีโลโก้ Raptor ตรงนี้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถปรับองศาได้ ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับรถทุกคันนะพี่การันตีศูนย์ให้เนี่ยมาดูเนี่ย แผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ สวยๆนะครับน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ
ต่อครับ
สวย
เบอร์นะ ง่ายอยู่แบน
ไม่เป็นไร มา โอเคนะครับ ใครชอบคันไหนนะครับ วันนี้ผมอาจจะพาดูไม่ครบทุกคัน วันนี้ผมพาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมนะครับ รถเรามีให้เลือกมากกว่า 400-500 คันนะครับ แคปหน้าจอและทักเข้ามานะครับ @222A หรือโทรเข้ามาครับผม 095 198 9916 นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ